ยิ่งโตยิ่งใจถึง นอกจากจะร้องเพลงเพราะแถมยังมีเพลงฮิตระดับ 300 ล้านวิวเป็นของตัวเองแล้ว ลิลลี่ นารีนาถเชื้อแหลม หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ยังมีทีเด็ด เรื่องความเซ็กซี่จนแฟนๆ ต้องอุทานร้องโอ้โหกับเขาด้วยเช่นกัน โดยการันตีได้จากคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุด ที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม lillynaIENAT ซิ่งเผยให้เห็นช่วงเวลาพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัวขณะกำลังนั่งเล่นสนุกกับฟองสบู่ในอ่างจากุซซี่ พร้อมกับระบุแคปชั่นน่ารักขำๆคอนเฟิร์มสถานะโสด ปากหวานแค่กับแฟนครับ แต่ยังไม่มีแฟนก็เลยปากดี ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่นักร้องสาวซุปตาร์จะทำให้บรรดาแฟนคลับต้องตาตื่นใจไปกับโมเมนต์ดังกล่าวเท่านั้นแต่ทว่าในส่วนของชุดบิกินี่สีฟ้าพัทาเศษที่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นหยิบมาใส่แช่น้ำก็ยังดีต่อใจชวนให้โฟกัสผิดจุดไม่แพ้กันถึงขนาดทำให้ช่องคอมเมนต์ต้องลุกเป็นไฟ เพราะสัญลักษณ์อิโมจิและข้อความอวยยศจากแฟนๆที่ส่งตรงมาเจ้าตัวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว พี่ลิลลี่สวยมากกน่ารักจัง อลังการงานสร้างงง เธอสวยเธอน่ารักเธอเซ็กซี่ที่สุดสาวคนนี้ สวยและเซ็กซี่มากครับ โอ้ สวยงามจริงๆ และอื่นๆ